แมวกล่องบุบใช่ปะ แมวกล่องบุบใช่ไหม
หนูจะเอา
ข้าวเพราะว่ากล่องบุบอ่ะมันพีคเว้ย
นี่
อะไรที่มองข้ามอ่ะมันจะมีค่าเสมอ
นี่
กูไม่ห่านนะ
<laughs>
ไม่น่าเลย
กูไม่หานะเฮ้ย
มีท็อปมาให้
เฮ้ย
มันได้ตัวหน้ากล่องเว้ย
แต่แบบหนูบอกแล้วหนูไม่เคยมองข้ามหรอก
ใช่จริงๆด้วย
ไหนดูได้ไง
ดอกดอกสีแดงๆอ่ะ
เฮ้ย
ใช่มันได้ตัวดอกแดง
ไม่เครียดเหรอ
ตัวนี้ตัวยากเลยตัวหน้ากล่องอ่ะ ตัวยากยากพอๆกับ secret อ่ะ
bye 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 bye
โอ้ยจริงๆอ่ะได้หน้ากล่องด้วย อุ้ยน่ารัก
เออเออ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
เออหัวนี่เลยหัวดอกไม้หัวหน้ากล่องเลย
bye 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 bye
โอ้ยจริงๆอ่ะได้หน้ากล่องด้วย อุ้ยน่ารัก
เออเออ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
เออหัวนี่เลยหัวดอกไม้หัวหน้ากล่องเลย
bye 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 bye
โอ้ยจริงๆอ่ะได้หน้ากล่องด้วย อุ้ยน่ารัก
เออเออ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
เออหัวนี่เลยหัวดอกไม้หัวหน้ากล่องเลย
bye bye bye.